บ่เล่นแล้วก็บ่มีผู้เล่น
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย
ไปย่านะแม่
พาอันธันวาน้อยมา
มาเกี่ยวเขาแล้วลงมา
เล่นร้านสีเขียว ฮะ ให้น้องเพิ่นกูกันเลย
ใช้มือหายไก่เด้สะลูก
หาไก่เนี่ยไก่นี่สนุก
ให้ไก่อยู่
หายไก่เด้สะ
ให้ไก่อยู่
ไก่เด้
<laughs> เพิ่นสิว่าได้เนาะ
ซื้อว่านี่เด้ ซื้อไปนำกันบ่ว่า
เยี่ยวเยี่ยว
อืม
60,000 60 65 60เนาะว่ะเออเอาซะมา
อืม
บ่ให้บ่ให้ว่าตัวบ่จักแหละ
ใส่ได้สู้
เออ
ขอน้ำน้องที่ ขอน้ำน้องสบายดีปะลูกแล้ว ให้น้องเล่นก่อนน้องมาเอาดอกให้น้องเล่นก่อน เอ้ยบ่ามาน้ำเพชร
มาแล้วหัวหน้ามาแล้ว แต่เมื่อ
เอ้ยกิ้งมาแม่กิ้งมันอุ่นนะ กินไปกิน ทำหนึ่งหน่อยตีเย็น โอ้ยบักสีกันเนาะ
<laughs>
ไม่ได้ออก
บ่เพิ่นไปก็ไปไปเอื้อยไปนะ
แม่น
โอ้ยให้น้องเล่นน้ำลูก
ให้น้องเนี่ย
น้องสองบาทสอง
สบายดีนะพี่น้อง มาเล่น
บาทละสอง
มาหายาเส้นสิกลับแล้ว
สอง สูบหยาดอะลูกให้น้องลูกให้น้อง น้องเล่นก่อนน้องมาเอาดอก
ใช้เบิดมือแล้วน้องหมอตัวนี้เพิ่น
ญี่ปุ่นมาถูก อือนะลูก น่ะอาตา บักน้องมากินสออาตาบอก สบายดีไปลุงนะ
สบายดีด้วยสบายดี
สบายดีไหน
เออโดดเออมาหากันได้แล้วนี่บ่ โดดอ้ายลูก เอออ้าย บ่หลอกเป็นเนาะ
สอนความแล้ว
เออสอนความแล้วบ่
อ้ายอ้ายอ้ายนะ
ก่อน
พี่เทน ดีใจบ่จะได้กลับไทยนะ
ว้ายอย่าไปหาบาเลย ดูมันกิน
เก็บเก็บเก็บไปนั่งนี่ ไปอ้อมยังเนี่ย
อ๋อไปปลูกผักปลูกหมี่
เออ
ปลูกมะถั่วมะแตงปลูกเบิดทุกอย่าง
2
ไหน
เมตร เมตรซาว
เอ๊ะก็ส้นละซองแล้วคนหน้าห้องหลานซอง
สิปลูกแคนตาลูป
<laughs> แค่ตะลูป โต ปลูก
มันท่วมหัวอยู่อีกเลยตัวนี้นะ
เมตรซาวอยู่นี่ มันบ่ท่วมดอกเมตรซาว
เพราะมันคือสั่นให้อีกเลย
เมตรซาวมันบ่ได้ท่วมใด เพียงเอิกเพียงคอแหละ
ก็ผ่าเล่นสีดำเขาเลยผ่าเล่นสีดำมา
ระวังหายแตกด้วยหนังใกล้กับบ่หนังเด้อรถเข็นน่ะออกไกลๆหายเดียวเน่
<laughs> ไผเว้าก็ซื่อๆอยู่
เอาออกจากขนาดรถเข็นนาน
<laughs> พยายามแม่เว้าก็เฉย
อาบน้ำหน่อยไปไป
ไม่ใช่คือเฮละโงกเหรอ
โอ้ยเห็นเลยหมูหาดอกหวานนี่แหละบ่ได้ไปหาเลย
เอาอีเดือนไปอะไรเธอจะเต็มตาสู้เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง
เข้าขึ้นโคกพุ่นนะ
หน้าท้องกัน
น้องนะ
สร้างน้อย
หน้าสร้างหน่อยเด้ ซื้อบอก
อืม
มาบริการ
แม่น้อยเจ้าบ่นี่ได้สองโตนี่
น้องเล่นนี่ลูกน้องเล่นนะ
อืม
น้องเล่นนะ
เออ
เออดิ
สองโต
เรื่องนี้เนี่ยโบ
แพะน้อย
คน
ไม่ใช่มา
มีเนาะ
น้ำก็ยังบ่ทันอะไรดอก
เกี่ยวกับน้ำพันใหญ่โพด
โซลาร์เซลล์
น้ำอยู่ได้ 29,000
มันเจ็บตีนเลยนะ
ต่อได้29,000บ่
สามแผ่นละ29,000
อืม
สองแผ่นละ26,000
สามแผ่นแล้วเขาว่า20,000 30,000 30,000น่ะน้ำแห้งอยู่29,000 30,000
อืม
ไปเก็บพีนให้น้องไง ไป
เรือมันฟ้าซ้ายมาให้เขาแป้งอยู่
ข่าวว่าเอ้ยสิมีข่าวดีบ่
หาดียัง
ไปดีปะลุง
แต่เอ้ยจะได้ผัว
อืมเจ้าผัว
กูคืนกวนฮะกูคืน
ผัวมากูขึ้นมากับบ่ห่างนะสู
บ่ติ้งมันก่อนอันนี้มันยังสมบูรณ์อยู่บ่วะคือมัน
ว้ายมันแหน่นก็ยัง
ไม่
ได้กับบ่มีเด้อค่ะ
อีแม่เราบ่ได้ลืมไว้ตูบตัวนี้นะ
กรีตุกรีค่ะ
เงียนเงียนเงียน
ตุกรีค่ะ
ให้น้องเล่นน้องเล่นบ่เป็น
ได้ยอดมันได้เราว่ะอีแม่บ่
ให้น้องเรียน
เออ
กลางคืนมาเนี่ยบ่ได้มีไผแนมเห็นไหน
ตูบมานได้เลยเนาะ
อืมตูบมา
ยังนะ
มันมืดคือยังในยามกลางคืน
เออ
ถูกมานบ่เลยนะ
โอ๊ยนมนม
พากันไปหาอาบน้ำไปลูกไป
อุ๊ยหาคืออยู่แค่อุ๊ย ไม่น่าอยู่แค่นั้นเนอะ
เอ้ยจะมีข่าวดีแล้วนั่นน่ะปะเอ้ย
ยังอีกโดนค่ะ
เงียบเอียนทำกินเลยเสือจ่อเจอ
ยัง
ค่าดอกค่าดีอยู่ไซเฮ้ยยังบ่มีไฟมาจีบจ้ะนี่
เรียนลงไปเบิ่งของเราบ่มีใครอยู่ในเฮือน
เงียน
เด็กๆก็จะเตรียมกลับสุรินทร์วันพรุ่งนี้พี่น้องเอ้ย
มาวัน ที่เอาอัน
ไปซื้อ
เล่นทำไมเพื่อน
มีน้ำมันหอยอยู่นี่นะ ไอ้สิไปซื้ออันเนื้อพัดกะเพรามาแล้ว
เฝ้าเฮ็ดบ่สู
โอ้ยกะเพราหมูอะไรเฮ็ดอะไร
มันหาบ่เอานะ
ตุ๊ดซี่
เอา
ดีใจไหมจะได้กลับไทย
สวัสดีครับลูก
ดีใจไหมจะได้กลับไทย
สวัสดีครับ
ฮะ ดีใจบ่
ไป
เต้
แปลว่าอะไร
บ่ส่งดิแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร ไม่
แปลว่าไม่ดีใจ
เอามันย่างบ่ทันเป็นกับมือได้ย่างเด้บ่ทุกมันย่างเป็นครับ ก็บ่อยู่บ่เศร้าเขาว่า
ว้ายขนาดว่าคานเป็นก็ยังพอแห้งแหละนะเดี๋ยวนี้นะ จะไปย่างคานเป็นก็ยังอยาก
เกิดเป็นบักแป๊บซี่นะอยู่ใส่กับพีทเด้อสู
<laughs> ไปอยู่ของเก่ามันนั่นแหละนะ
ขายของข้างนอก ที่มันเป็นลูกกระต่ายใช่ไหม
ไฟหนาวอ่ะ
นี่ผู้น้อยๆนี่ผู้หมวกน้อยๆผู้น้อยหมวกใหญ่
อีกแล้วซ้ายนะมันมาให้เขาแป้งให้นี่ เดี๋ยวเขางานออกได้
สายหยัง มันเป็นอะไร
มันหลอกเลยนี่
ฮะ
มันรุดออกมาเลย
มันหลอกเลย
แล้วมันหลอก
บ่อนใด
มันอยู่บ่ได้ปกติ
ยุมันอยู่บ่เขา
แม่น
ปกติมันอยู่เขาบ่
ไม่ใช่ แม่นอยู่แล้วก็
เอ๊ะตัวอย่างมันอะไรอีกแล้ว
โพสอันนี้ออก
อันนั้นก็มุนออกมาจากตัวอัน
อืม
นี่
ตัวปั้มเลย
ตัวอย่าง
ไป
ไม่กิน ปุ๋ยตุ๊ดผูปุ๋ยตุ๊ดผู
ตุ๊ดซี่เอ้า ตุ๊ดซี่นี่มาดูบัตรชิเมื่อนะตุ๊ดซี่นี่
ครับไปไม่แต่ต่อ
เออ
ได้ครบแล้วป่ะนี่เอาเมื่อพักกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ยายายา
ได้
น้ำมัน
แล้วมาเอาข้าวไปให้เป็ดกินเร็ว
น้ำด้วยแต่น้ำ เอาบ้านกูเสียอ้อยเขาค้างอยู่ห้องนี่แหละ
ตาจะเทศเอาข้าวต้มให้ผู้พี่น้องเอ้ยปาด
มันดื้อโพดโพด
ห่อข้าวต้มผัวเมียดอกอันนี้นะ
มาถึงมาแล้ว อันนี้มาแล้ว
ตัวนี้นะผัวตัวนี้นะเมีย
เอ้า
ต้มเดียว ต้มเดียวอิ่มมาสองคน
โอ้ ถูกขอบใจหลาย
ไป
ไปกลับเที่ยงหน้าบัดนี้เมื่อก่อนเด้
บายบาย
อเดินทางปลอดภัยเด้อยายเทนเด้อ
บายบายเร็วบายบาย
ครับผ
ขอบใจหลายๆ
ม บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดูแล้ว ดูยะ เอ้ยเก่งเก่งเก่งเอ้ยดูหน้าเป็น
ไปพูดแล้วคุยยังกันได้ดีนะ
อ้าว
ฮะ พูดโลกกูบ้า ฮะ
แล้ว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 
พูดโลกกู
<laughs>
เหตุได้
คือกันนะนี่ก็ได้อเองก็เฮ็ดเด็กน้อยคู่มือนี่นะ
ตาดี
กลับมาฮอดเที่ยงหน้าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังก็เด้อ หาเที่ยงหน้าแล้ว
ใช่
หาเฮ็ดหยัง
เป็นหลักใกล้บ่
เอ๊ะ เต้นดองๆมานำทางพี่น้องเอ้ย
นอนเขาได้ขี่รถแหละ
เออ
พาไปหรอก
พอรถก็ซี้หารถได้เดี๋ยวนี้
พอแล้วบ่ไปแล้วค่ำแล้วมาหอดเที่ยงแล้ว
มาเฮือนแล้ว
มาเรียกควันเอ้ย จ้า ถูกแล้วสบายดีปะลูก
ถูกก่อนถูกก่อน
พอ
สบายดี สบายดีไหนไว้ หาหน่อย สบายดีสบายดีป้าลุงไป สบายดีป้าลุงเร็ว ไปละ
ไปใช้ลูกไปใช้ ไปได้
ขี้เกียจขี้เกียจมาไว้ สิให้พ่อพาไปได้บ่ได้มีเลยนี่
เดี๋ยวพาไปไปจีหาอะไรเนี่ย
โอ้ยย่านขี้เกียจบ่ไปก็ช่าง มามา
ไปแล้ว เดินตุ๊ก เดินตุ๊กเรียนตุ๊ก
บ่ คำแล้วคำแล้ว เอามายันตกนะ ตกเนี่ย ค่ำแล้ว พ่อสิไปเฮ็ดกินแล้ว
เด็กน้อยก็บ่อยู่
เด็กน้อยก็บ่อยู่ซ้ำ ลงเถียงเบิดเลย
เขาลงเถียงไปแล้ว เขาก็ลงมาค่ำ มาอาบน้ำ
ว่าสิมาผัดกะเพราให้กิน
เขาบ่อยู่เด้ เขาก็เลยไป
บ่อยู่ซ้ำ
เขามาค่ำแน่
ก็เลยเฮาก็สิบ่ได้ผัดแหละ
เด้
กินแกงเขียวหวานนี่แหละ กินหยังก็แล้วไปดอกพี่น้อง กินข้าวเนาะ ถ้าว่าก็อาบน้ำแล้วแหละบ่ลง
เออ ไปอาบน้ำ
สบายดี บ่ไป บ่ไป ให้ไปล้างมือ คานเด้พี่น้อง ขี้โดขี้ดื้อนะ โดดังให้ยังนะ หือ ขี้โดขี้ดื้อ ขี้โดขี้ดื้อ เขายังคนเขาอยู่ทางน่ะ ขายนี่ ขาย ผู้ใดนี่ ยิ้ม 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 นะ เห็นแม่เลยสิ สิ ไม่พี่น้อง บรรยากาศในเมืองแลง ลมพัด ลมพัดไผ่ เอามาอีกเลย ว่าสิบ่ได้ดังไฟเลย ไปเลือกกันนะมา นาซ่าไปเลือกเอาใบกะเพรางามๆ ไป เอายอดก็มา หาน้องมาพี่มา
เด้ ต้มงามก็มี แต่ก็อยู่เถียงเขา อ่อนนะ
อยู่นี่แหละ ตึง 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 ตึง
บาย
ไปตา เอาหน่อย เอาหน่อย
โอ้ มันเท่เลยนะ มันเท่รถไถ
พูดได้ว่า เอ้ย มันฟัดกะเพราแล้ว มันได้ดังไฟแล้วมัน เขายังได้ดังไฟอยู่
ตี
ตี อะตี
อะตี
จับมือ เอ๊ะ บ่ บ่ จับไว้นะ จับไว้
เอานะ
ช่วยอย่าไปอุ่นนะ เนี่ยน้องตก ลม
ลมเย็น
ลมเย็นๆ เลย นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านนอกคอกนาเฮา ยามนี้มาก็ลมแหละ เดือนนี้ก็ลม อยู่ไสก็ลมเบิดนั่นแหละเนาะ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน โด ขี้ดื้อบ่ หือ ดื้อบ่ ดื้อบ่ หือ นอนลง นอนลง นอน นอนไวๆ นอนลงเดี๋ยวนี้ ย่านอยู่